เรียกได้ว่าพัฒนากันมาอย่างต่อเนื่องกับชุดเหล็ก TaylorMade ที่ล่าสุดปล่อย P770 และ P7CB ออกมา ซึ่งในครั้งนี้มีการปรับโฉมกันใหม่เพื่อให้นักกอล์ฟตีได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงขึ้นไปอีกระดับ โดยในรุ่น P770 มีการปรับปรุงวัสดุ carbon steel ที่ให้ความรู้สึกนุ่มขณะเข้าปะทะลูก ภายในโพรงฉีด Speed Foam Air น้ำหนักเบาขึ้นเพื่อให้ได้ระยะที่ดีขึ้นและชดเชยความผิดพลาดมากขึ้น ดึงจุดศูนย์ถ่วงต่ำลง โดยการถ่วงน้ำหนักด้วยแท่งทังสเตนที่ไล่ระดับในแต่ละเหล็กช่วยให้ลูกลอยง่ายขึ้นและทำให้ปะทะลูกได้หนักแน่นมากขึ้น ร่อง Two Speed Pocket Slot ใต้ท้องไม้ช่วยให้หน้าไม้มีความยืดหยุ่นสูงเพิ่มสปีดบอลประกอบกับหน้าไม้เป็น Forged 4140 High Speed Face หน้าไม้ที่มีความยืดหยุ่นสูงป้องกันการเสียระยะในกรณีที่ตีลูกไม่เข้า sweet spot ส่วนชุดเหล็ก P7CB ใหม่การดีไซน์รูปทรงแบบ Muscle Cavity Performance ที่มีความพิถีพิถันในมุมมองเพื่อตอบสนองประสิทธิภาพสูงสุดสำหรับท่านนักกอล์ฟที่ต้องการ control ทิศทางตามที่ต้องการในส่วนของร่องไม้แบบ Machine Face and Groove รูปทรงร่องที่คมเป็นพิเศษกับหน้าไม้แบบ Mill Face ลายบนพื้นผิวหน้าไม้ที่ช่วยเพิ่มลดแรงเสียดทานเพื่อการควบคุมสปินได้อย่างมีประสิทธิภาพหากท่านสมาชิกสนใจสามารถหาซื้อได้ที่ร้านตัวแทนที่มีตราประทับ CCK ทั่วประเทศหรือสามารถเข้าไปทดสอบได้ที่ CCK Golf Equipment Center ได้แล้ววันนี้ขอขอบคุณสถานที่ JBK Academy สนามไดร์ธนาซิตี้ที่อำนวยความสะดวกในการถ่ายทำหากท่านสมาชิกสนใจมาฝึกซ้อมด้วยหญ้าจริงไม่ว่าจะเป็นไดร์ชิปพัตหรือมาเรียนกอล์ฟแนะนำที่นี่ครบวงจรอย่างแท้จริงสามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook และ IG JBK Academy ได้เลย